กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ เอาพระหลวงพ่อเงินมาแบ่งปันนะครับ เป็น นิยมนะครับ แล้วก็ห้วยเขนนะครับ นิยมห้วยเขนนะครับ แล้วก็มีมีดหนึ่งเล่ม อ่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะ เดี๋ยว มาชมนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะบอกราคาไปเลยนะครับ แต่ละองค์นะครับนะ ก็แคปรูปแล้วก็ใส่ราคามาด้วยนะครับ ใครที่ ชื่นชอบอยากได้นะครับอ่ะเริ่มจากมีด อันนี้เป็นมีด หลวงพ่อเดิมนะ หลวงพ่อเดิมนะ มีตอกไว้ด้วยเนาะ มีตอกพ.ศ. 2456นะเป็นมีดนะครับ หลวงพ่อเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวคุยกัน หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ ดำงานะครับดำงา นะครับดำงานะครับ ถือว่าเก่านะครับ เล่มนี้ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ เล่มนี้ เดี๋ยวผมบอกราคาไปเลยนะครับ นี่เฉพาะงาก็คุ้มละ งาก็คุ้มแล้วครับ เอา 3,000 บาท นี่ราคาแบ่งปันจริงๆนะครับ เอา 3,000 บาทนะครับ นี่ นะครับ น่าจะประมาณ 5 นิ้วนะครับ 5 นิ้ว 5 หรือ 6 นิ้วเนี่ยประมาณ 5 นิ้ว นะครับดำงาครับ 3,000 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวมาชมหลวงพ่อเงินกันต่อนะครับ หลวงพ่อเงิน นี่นะครับ เผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับ ทักทายเข้ามานะครับ องค์นี้ พร้อมส่ง เอา 800นะครับ 800 บาทนะครับ เนื้อสวยๆนะครับ นี่พิมพ์นิยมนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ บอกเลยว่า ราคาแบ่งปันนะครับ มีถูกมีแพงนะครับ อาจจะมีหลักร้อยถึงหลักหมื่นหลักหมื่นนะครับ นะครับ มีต่างกันไปนะครับ องค์นี้นะครับหน้าสวยมากนะครับ ยิ้มสวยๆองค์นี้เอา 3,000นะครับ องค์นี้ นี่ซื้อมาแล้วแต่ราคาที่ว่าซื้อมาแพงถูกนะครับ นี่ตำหนิครบ นะครับ เอา 3,000 บาทนะครับ นี่ โอเคนะครับ มาอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพิมพ์นิยมเหมือนกันมือรองนั่ง นะครับมือรองนั่งอันนี้เอา นะครับ เนื้อสวยมากนะครับเอา 1,000 บาท เอาถูกนะครับเอา 1,000 บาท แคปรูปมานะครับแคปรูปมา แคปรูปมาครับ 1,000 บาท นะครับเนื้อสวยมาก โอเค นะครับ มาดูนี่ครับสภาพใช้มาแต่เนื้อสวยมากครับ นี่ นะครับนี่ องค์นี้ นะครับ 1,000 บาทนะครับเนื้อสวยมาก นี่ครับ เนื้อสวยมากครับ สาแดงขึ้นเต็มเลย นะครับสาแดงขึ้นเต็มเลย นะครับ เอา 1,000 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับนี่ องค์นี้ เอา800 บาท800ครับนี่เผื่อมีท่านใดชื่นชอบ นะครับ ถ้าเอา2องค์ราคาลดได้อีกนิดหนึ่งนะนี่ครับถ้าใครเอา2องค์นะถ้าองค์เดียวก็ราคาตามนี้ อันนี้วัดใหม่คำวันนี่วัดใหม่คำวันสมัยก่อนผมเคยขายได้ 6-7 พันนะครับตอนนี้เอา พิมพ์นิยมนะครับดูง่ายๆครับ วัดใหม่คำวันนะครับยุคหลวงพ่อเงินบางคลาน นะครับองค์นี้ครับเอา 1,200นะครับเอา 1,200นะครับโอเค นะครับ แคปรูปมานะครับบอกราคามาด้วย นะบอกราคามาด้วยนี่ พิมพ์นิยมนะครับ ครับเอา900ครับองค์นี้เอา900นี่ เดี๋ยวจะจัดนะครับ นี่900 บาท องค์นี้สวยมากครับนี่ ดูครับดูเนื้อ เนื้อสวยมากครับดูหน้าครับ เอา 1,500 ครับองค์นี้เอา 1,500 นะครับใครดูคลิปแล้วนะครับแคปรูปมา แคปรูปมานะครับเอา 1,500 เอา 1,500 นะครับ เดี๋ยวมีห้วยเขนให้ดูกัน นะครับเยอะแยะนะครับ องค์นี้นี่ เป็นพิมพ์นิยมนะครับเนื้อเก่า เนื้อเก่าเอา800นะครับองค์นี้เอา800นะครับ แคปรูปมานะครับแคปรูปมา เอา800 บาทนะครับ นะครับบางองค์นะครับบางองค์ก็ถูกมีถูกมีแพงนะครับ นี่ องค์นี้เอา900 บาทนะครับเนื้อสวยมาก นี่ครับพิมพ์นิยมเหมือนกัน เนื้อเก่านะครับนะเหลืองออกเหลืองๆนะครับ นะ โอเคนะครับ องค์นี้สวยมากครับองค์นี้สวยมาก นะครับนี่ องค์นี้เอา 1,500 ครับเอา 1,500 นะครับเอา 1,500 นะครับนี่โอ้โหตะไบเก่า 1,500 นะครับ เอามาแบ่งปันนะครับบอกเลยว่ามาแบ่งปัน นะครับมาดูชุดห้วยเขน นะชุดห้วยเขนโอ้โหหลายองค์มาก นะนี่ นะครับเก่าๆนะครับนี่ หน้าหนูว่าอันนี้ น่าจะเป็นหน้าหนูครับ อันนี้เอา 1,000 บาท ห้วยเขนครับดูง่ายครับ เอา 1,000 บาท นี่ครับ ใครชอบองค์ไหนก็ แอด นะครับส่งรูปเข้ามานะครับองค์นี้ 1,500 ครับโหเนื้อสวยมาก ครับน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ 1,500 ครับ ครับห้วยเขนครับ 1,500 ครับราคาแบ่งปันนะครับ ครับองค์นี้ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ ครับเนื้อสวยมากครับ เอา 1,000 บาทนะครับหย่อนสวยนิดนึง เอา 1,000 บาท เอาหลายองค์นี่ผมยังลดได้นะครับถ้าใครเอาหลายองค์นะครับ ดูครับดูให้ชอบก่อนนะครับ นี่ครับ องค์นี้เอา 1,500 ครับนะ แขนบังครับ แขนบังครับเนื้อเก่า เอา 1,500 ครับมีรางน้ำด้วย ครับนี่เขาเรียกรางน้ำครับ นี่ 1,500 ครับ อ่ะมาดูนี่ครับเป็น น่าจะห้วยเขนพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับนะ ก็ต่างนะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาท เนื้อเก่ามากครับนะ เนื้อเก่าจริง ผม บอกเลยว่าเอามาแบ่งปันนะครับชุดนี้ นะครับ นี่ มาดูขี้ตาสี่ชาย สวยมากครับขี้ตาขาดขาด สวยมากครับ สวยมาก องค์นี้เอา 3,500 ครับ เนื้อสวยครับ ขี้ตาขาดนะครับ ดูเนื้อครับ 3,500 ครับ ราคาแบ่งปันจริงๆนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ มาดูห้วยเขนต่อ นะครับนี่น่าจะเป็นพิมพ์กลางมีรางน้ำด้วยครับ เนี่ยรางน้ำดูขันนะครับดูเนื้อ ครับ ครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท ราคาถูกใจทุกท่านแน่นอน นะครับ ขายกันตอนนี้ก็มีนะครับ ต้องมี 5,000 6,000 นะครับ นี่ 1,000 บาท มาดูพิมพ์นิยม นะครับ นี่พิมพ์นิยม นะครับ เอา 1,500 ครับ องค์นี้เอา 1,500 1,500 ครับ 1,500 ครับ นี่ห้วยเขนเหมือนกันครับห้วยเขน องค์นี้เอา800 บาท800 บาทนะครับ เนื้อ ประมาณสภาพใช้นะครับ800นะครับองค์นี้800นะครับองค์นี้ 2,500 เลยนะครับองค์นี้ 2,500 พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ เอา 2,500 ครับ
แล้วก็พูดไปสิว่าเก็บ ล้างให้
นี่ 2,500 ครับ
ล้างให้เรียบร้อยก่อนเลยก่อนไปอ่ะ
2,500 ครับ นี่ถ้วยเขนครับ องค์นี้ เนื้อดีมากนะครับ องค์นี้เอา 1,000 ห้วยเขนเยอะนะครับ วันนี้เยอะเกือบ10 กว่าองค์นะครับ10 กว่าองค์ นะครับห้วยเขนนะครับ พระบางทีผมเก็บไว้นานแล้วนะครับ บางที นะครับ เอามาแบ่งปันนะครับ เห็นช่วงนี้ผมมันเงียบๆนะครับ เงียบๆนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้พระมาสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ นะครับมาดูนี่ห้วยเขนเหมือนกัน องค์นี้เอา 1,500 ครับ นะครับ ตามราคาที่เช่ามานะครับ เอา 1,500 ครับ ถ้าเอา2องค์ลดได้3องค์ลดได้นะครับ แต่ถ้าองค์เดียวตามราคาที่บอกนะครับ ตามราคาที่บอก นะครับ นี่ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ขอคนพร้อมปิดนะครับ ฝากเบอร์ติดต่อนะครับฝากเบอร์ติดต่อไว้นิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ ฝากเบอร์ติดต่อไว้นิดนึงนะ 0889595294 นะครับ 0889595294 นะครับ ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ add ไลน์เข้ามาได้นะครับใน add ไลน์นะครับ ee5577 นะครับ แล้วก็ 0889595294 นะครับ โอเค ผมสัน.บางคลานไปก่อนครับ สวัสดีครับ